สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ อย่างที่ทุกๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาหรือที่ทุกคนรู้จักสาวนะคะ จะรู้ว่าสาวชอบใส่ที่คาดผมนะคะ หรือสาวติดที่คาดผมนั่นเองค่ะ 2 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่ได้ไปเมืองไทย ที่คาดผมที่ซื้อมาก็หักค่ะ ก็เลยเป็นปัญหาใหญ่สำหรับสาวนะคะ เพราะว่าสาวติดที่คาดผมนะคะ ไม่ว่าจะเวลาทำงานหรือเวลาลงสวนหรือเวลาไปไหนสาวก็จะใส่เป็นประจำค่ะ สาวก็เลย ฝากเพื่อนนะคะที่รู้จักเพื่อนในที่นี้ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมากนะคะ รู้จักใน YouTube ก็คือน้องทิพย์นะคะ หรือทิพย์ทอยนางฟ้าขี้เล่นค่ะ ที่หลายๆคนรู้จักกันใน YouTube นะคะ ทิพย์ก็ได้ซื้อที่คาดผมแล้วก็ส่งมาให้สาวที่บ้านนะคะ ทิพย์น่ารักมากเลยนะคะทุกคน ทิพย์เขาไม่เอาค่าจ้างไม่เอาค่าแรงอะไรเลยสักบาทนะคะ สาวให้ไปทิพย์เขาก็ไม่รับนะคะ ทิพย์ก็เอาเงินส่วนนั้นไปทำบุญนะคะ ทำบุญให้สาวอีกต่อหนึ่งด้วยค่ะ ก็เป็นน้ำใจแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากนะคะสำหรับสาวเนาะ เพราะว่าทิพย์เขาเห็นสาวเป็นเพื่อนนะคะ สาวได้ฟังคำนี้สาวก็อึ้ง <laughs> แล้วก็ดีใจนะคะที่ทิพย์เห็นสาวเป็นเพื่อนเนาะ สาวก็ฝากทิพย์ซื้อที่คาดผมนะคะ แล้วก็เสื้อยืดตาห่านคู่ เพราะว่าเวลาสาวทำงานนะคะ สาวจะใส่ที่คาดผม แล้วก็ใส่เสื้อยืดตาห่านคู่นี้เป็นเสื้อซับในนะคะ เพราะว่าเวลาไปทำงานก็จะต้องใส่ยูนิฟอร์มนะคะ ก็ใส่เสื้อนี้เป็นเสื้อซับในอีกที เสื้อตาห่านคู่จะเป็นเสื้อที่ค่อนข้างนุ่มนะคะ สาวชอบแล้วก็ไม่หนามากนะคะ ใส่เย็นสบายนะคะ แล้วก็ระบายอากาศดีนะคะ ไม่ทำให้เรารู้สึกร้อนหรือว่ามีเหงื่อค่ะ และที่สำคัญเสื้อยืดตาห่านคู่เขาก็ไม่มีตะเข็บด้านข้างด้วยนะคะ ก็เลยชอบนะคะ ก็ให้ สาวทิพย์ซื้อแล้วก็ส่งมาให้นะคะ ทิพย์ก็ซื้อที่คาดผมส่งมาให้ทั้งสองแบบที่สาวอยากได้นะคะ แบบถักเปียแล้วก็แบบผูกโบค่ะ สาวขอขอบคุณทิพย์มากๆเลยนะคะ ที่เป็นธุระจัดการส่งทุกอย่างมาให้สาวค่ะ เพราะว่าเวลาทำงานนะคะ สาวก็จะใส่ที่คาดผม จนเป็นความเคยชินนะคะ แล้วก็ติด ก็คือไม่ชอบให้ผมมาอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ผู้ป่วยที่ทำงานก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาและชินกับสาวที่ว่าเห็นสาวใส่ที่คาดผมนะคะ บางคนก็จะจำได้ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ไปเลยนะคะ ที่คาดผมที่เยอรมันก็มีขายนะคะ แต่ว่าเขาใส่ไม่พอดีกับหัว <laughs> ก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลยสั่งซื้อมาจากเมืองไทย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสามีก็สั่งซื้อให้จากชีอินนะคะ แต่ก็ไม่เหมือนของมาจากเมืองไทยอีกอยู่ดีค่ะ สาวก็อยากได้นะคะ ตอนนี้เพราะว่า ไวรัสระบาดนะคะ สาวก็ไม่ได้กลับไทย 2 ปีแล้วเนาะ ปกติสาวก็จะกลับไทยทุกๆปีนะคะ แล้วก็จะซื้อมา ไว้ใช้นะคะ 2 ปีที่ไม่ได้ไปก็เลยหักหมดนะคะ หักตามกาลเวลาแล้วก็ถ้าอากาศหนาวเขาก็จะเปราะนะคะ ก็เลยหักหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่ทิปซื้อส่งมาให้สาวค่ะ ก็ขอบคุณสาวทิพย์มากนะคะ จากนางฟ้าขี้เล่นนะคะ สาวก็ได้ใส่ในไลฟ์ไปรอบนึงแล้วนะคะ ใส่เสื้อสีแดงก็ใส่ที่คาดผมสีแดงค่ะ สาวก็ได้พัสดุมาแล้วก็ได้ถ่ายคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งสะดวกได้ตัดคลิปลงวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พามาเปิดกล่องพัสดุจากเมืองไทยค่ะ แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสาวค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ